ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกค่ะ บอกว่าคนตั้ง 7 ล้านคนต่อปีนะคะ ที่เสียชีวิตจากคุณภาพอากาศที่ไม่ดีนะคะ โดยโรคต่างๆที่เราเจอเนี่ยก็เป็นได้ตั้งแต่หลอดเลือดหัวใจตีบ หลอดเลือดสมองตีบนะคะ รวมถึงโรคทางด้านระบบหายใจ แล้วก็เรื่องของมะเร็งปอดด้วยนะคะ ถ้าเราจะเห็นสีดำๆเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อยู่แถบๆบ้านเรานะคะ ซึ่งมีคุณภาพอากาศที่ ไม่ค่อยดี เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ภายในอาคารตั้ง 90% ของ เวลาทั้งหมดนะคะ แล้วก็สภาพอากาศในอาคารเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ย มีคุณภาพชีวิตที่เปลี่ยนไปได้สูงนะคะ มีการตรวจพบว่าคุณภาพอากาศภายในอาคารเนี่ยเป็นมลพิษมากกว่าภายนอกได้ถึง 2-5 เท่าเลยนะคะ การศึกษาของ โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ซึ่งน่าจะร่วมกับบริษัท SAIJO DENKI เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือทำในคนไข้จริงนะคะ เป็นคนไข้เด็ก 7 คนนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องเนี่ยควบคุมอุณหภูมิและความชื้นในห้องนะคะ แล้วก็วัดปริมาณไรฝุ่นนะคะ ที่ 0 2 4 และ 6 เดือนนะคะ ผลเนี่ยพบว่าเวลาที่เราควบคุมอุณหภูมิความชื้นเนี่ยให้อยู่ที่ 55% แล้วก็อุณหภูมิ 25 องศานะคะ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย 2 เดือนเนี่ยปริมาณของไรฝุ่นเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ลดลงเรื่อยๆที่ 4 และ 6 เดือนเช่นเดียวกัน จริงๆแล้วเนี่ย PM เนี่ยไม่ได้มีแต่ข้างนอกอย่างเดียว แต่ว่าในห้องที่เราอยู่เนี่ยก็อาจจะมี PM ที่เข้ามาอยู่ด้วยได้นะคะ ตัว PM เนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า ส่วนใหญ่มันก็มาจากเรื่องของพวกโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ การจราจร แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่เราทำนะคะ แต่จริง ๆ แล้วการใช้ชีวิตประจำวันของเราเอง การปรุงอาหาร การใช้เครื่องปรินเตอร์พวกนี้ค่ะ ก็จะมีสาร PM ออกมาด้วยได้นะคะ คราวนี้ลองมาดูเรื่องของขนาดของ PM นะคะ PM เนี่ย มันมีทั้ง 10 นะคะ 2.5 แล้วก็ 0.1 นะคะ คราวนี้เนี่ยอพอมาเทียบกับเรื่องขนาดของ หลอดลมของร่างกายเราแล้วเนี่ยเราพบว่าตัว PM 2.5 เนี่ยค่ะมันลงลึกไปได้ถึงหลอดลมเล็กๆสุดเลยนะคะ จากรูปที่เราเห็นนะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้ให้ดูชัดมากขึ้น ถ้าเป็น PM 2.5 เนี่ยมันก็จะลงไปได้ถึงหลอดลมเล็กๆนะคะ แล้วก็ PM 0.1 เนี่ยก็จะลงไปได้ลึกมากแล้วก็เข้าระบบเลือดของร่างกายเราได้ด้วย คราวนี้ PM เขาเข้าไปแล้วเขาไปทำอะไรกับร่างกายเรานะคะ อันนี้ให้ดูคือจริงๆเนี่ยมันมีกลไกมากมายเลยที่ PM เข้าไปทำแต่สรุปสั้นๆก็คือว่าตัว PM เวลาเข้าไปในร่างกายเราแล้วเนี่ยมันมีปฏิกิริยากับภูมิคุ้มกันและส่งผลให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดภาวะการอักเสบมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ทำให้มีทั้งเรื่องของ หลอดเลือดสมองอุดตันหลอดเลือดหายใจหลอดเลือดหัวใจอุดตันนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังไป กระตุ้นตัวเม็ดเลือดที่ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลานี้ที่มี PM มากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้มีเรื่องของโรคภูมิแพ้เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันถ้าเทียบแล้วเนี่ยทุกๆ10ไมโครกรัมของตัว PM ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย จะมีความเปลี่ยนแปลงก็คือ ทำให้ คนไข้เนี่ยมีสมรรถภาพของปอดนะคะที่มันลดลงนะคะ